ทันข่าว Podcast
สังคมไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งหลายชุมชนทั่วกรุงเทพมหานคร พบผู้สูงอายุที่อยู่เพียงลำพัง นอนติดเตียง ไร้ญาติขาดที่พึ่ง แม้ผู้สูงอายุจะได้รับเงินสวัสดิการต่างๆจากภาครัฐ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะนำมาเยียวยาสภาพจิตใจของผู้สูงวัยที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แม้การพัฒนาคุณภาพและความมั่นคงในชีวิตประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร จะเป็นการดำเนินงานของฝ่ายบริหาร แต่นายไพฑูรย์ ขำพรัตน์สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร หรือสก.ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้สูงอายุรายหนึ่งค่ะ ในพื้นที่ชุมชนวังทองเขตดอนเมือง พร้อมกับให้แง่คิดในฐานะของสก.ด้วยว่า ถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมกันดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจในบั้นปลายชีวิต
เป้าหมายก็คือต้องการให้รู้จำนวนที่แท้จริงของผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครนี้มีอยู่เท่าไหร่ในแต่ละเขต แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐอื่น ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมนะฮะสำนักอนามัยหรือสำนักพัฒนาสังคมของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะได้มีข้อมูลที่จะมาดูแลให้ทั่วถึงนะครับ เราพยายามจะทำในส่วนนี้ให้ดีที่สุดนะฮะให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอยู่อย่างมีเกียรติ อย่างน้อยมีการดูแลภาครัฐเข้ามาดูแลให้ทั่วถึงก็พอใจแล้ว
แม้การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนกรุงคือบทบาทหน้าที่โดยตรงของฝ่ายบริหาร แต่สมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็เปิดทางขับเคลื่อนการดำเนินงานเหล่านั้นเพื่อความสุขของทุกคน
ทันข่าว Podcast